สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนฮะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิวครับแต่ก่อนอื่นครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงแต่ไม่ได้ตามเกม VALORANT หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับที่เล่นเกมเกมนี้ด้วยละกันฮะเพราะในช่วงเวลานี้ก็ต้องออกตัวบอกเลยครับว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Valo เนี่ยโดยเฉพาะการแข่งขันใหญ่ในไทยอย่าง VALORANT Master Bangkok 2025 เนี่ยโอ้โหมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับแต่ก็ต้องบอกแหละฮะว่าที่มันเยอะมันมีที่มาครับเพราะว่า Riot Games ค่ายเกมที่หลายคนรักค่ายเกมระดับโลกเนี่ยเขาต้องการจะผลักดันความเป็นไทยเพราะท้ายที่สุดมีการเฉลยแล้วนะฮะว่า agent หรือว่าตัวละครตัวใหม่ฮะที่จะเปิดตัวในงานแข่งที่ไทยคราวนี้จะเป็นตัวละครไทยนั่นเองครับโดยรายละเอียดจะเป็นยังไงโอ้โหผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ ใครที่ติดตามคอนเทนต์แวดวงมาโดยตลอดครับน่าจะคุ้นเคยและก็รับทราบดีอยู่แล้วล่ะว่าก่อนนี้เราเคยทำคอนเทนต์วิเคราะห์ไปเนาะจากหลักฐานและเบาะแสต่างๆเฮ้ย Riot เขานอกจากจะมีการทุ่มคอนเทนต์ให้กับประเทศไทยแล้วอ่ะไป collab กับอะไรดังๆของไทยเช่นชานมแบร์เฮาส์แล้วก็ยาดมสมุนไพรตาหงไทยอย่างนี้เนาะแถมยังมีการทำเพลงร่วมกับศิลปินชื่อดังของไทยอย่างคุณมิลลิด้วยนะฮะโอ้สุดท้ายกลายเป็นเรื่องจริงอะนะเขาเปิดตัว agent ที่เป็นชาวไทยจริงๆครับ agent ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Waylay ครับ Waylay ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความหมายในภาษาอังกฤษด้วยนะฮะมันคือการขัดขวางครับเป็นการกีดขวางเป็นการซุ่มดักโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่หลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับคำไทยเอ้ยมันมีความหมายว่าเวลาหรือเปล่าเพราะว่าตัวละครจากความสามารถที่เปิดเผยมาก่อนหน้าก็จะมีทั้งการ slow ศัตรูให้ช้าลงหรือเพิ่มความเร็วของตัวเองตามที่เห็นในภาพนี้นะฮะเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหรวดเร็วฉับไวเฮ้ยทั้งการทำให้ช้าหรือว่าการเร่งความเร็วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเวลาทั้งนั้นนะฮะนะว่าไปนั่นเป็นตุเป็นตะหรืออีกอันหนึ่งเขาเอาไปเรียงตามอักษรไทยครับ W A Y เนี่ยก็จะเป็นตัววอแหวนสระอายอยักษ์เนี่ย Y ใช่ป่ะส่วน L A Y เนี่ยก็ตรงกับคำไทยเป็นคำไหนรู้ไหมเป็นคำว่าร้ายไง Y ร้ายอ้าวว่าไปนั่นทฤษฎีหลังนี่แบบชักจะเน้นเอาฮามากกว่าหรือเปล่าแต่สุดท้ายเราก็ได้ตัวละครใหม่เปิดตัวเปิดใจอย่างเป็นทางการโอ้โหพูดตอนนี้ยังตื่นเต้นขนลุกเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของ skill หรือว่า ability ของตัวละครเนี่ยเรามาพูดถึงคอนเซปต์ของตัวละครกันสักหน่อยฮะสำหรับใครที่ติดตามเกม VALORANT เนี่ยรู้เรื่องราวรายละเอียดของตัวละครก็น่าจะทราบดีนะว่าเกมนี้มันจะมีตัวละครหลายตัวครับที่เขาเรียกว่าเป็นผู้มีพลังพิเศษประหนึ่งกินผลปีศาจเข้าไปอ่ะบางตัวละครครับจะมีพลังไฟเช่นฟีนิกซ์อย่างนี้ใช่ไหมฮะตัวละครจะมีพลังสายฟ้าก็อย่างนีออนอะไรประมาณนี้หลายๆคนน่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้วล่ะ ส่วนตัวละครไทยตัวนี้ครับ duelist สาวคนนี้เธอก็มีพลังพิเศษเช่นเดียวกันฮะแต่ของเธอเนี่ยโอ้โหเหมือนกับคิซารุเลยในการ์ตูนวันพีซนะฮะคือมีความสามารถในการใช้พลังงานแสงครับแน่นอนพูดถึงแสงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับความเร็วความช้าเพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะพอมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมีตัวไทยกับเขาสักทีนะเกม VALORANT นั่นก็คือน้อง Waylay duelist ที่มีความสามารถในการจู่โจมบุกทะลวงเหนือชั้นยิ่งกว่านีออนเหนือชั้นยิ่งกว่า Jett ด้วยซ้ำไปครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นยังไงโอ้โหพูดน้ำลายแตกฟองนะฮะไปดู skill กันเลยดีกว่าอ้าวเสียเวลามานานแล้วสำหรับ skill แรกครับมีชื่อว่า Refract ครับ Refract เนี่ยเป็น skill signature อันนี้ไม่ต้องซื้อหรอมั้งนะคือแบบเป็น skill ที่พอ cooldown มาครบกำหนดก็จะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งมาดูกันว่าโกงหรือเปล่านะ Refract เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวเขาจะเรียกว่าการหักเหของแสงใช่ไหมฮะการใช้งานดูเอาครับตามวิดีโอประกอบคือเราจะวางจุด mark จุดหนึ่งไว้ในพื้นที่ครับและหลังจากนั้นฮะถ้าเกิดเรากดใช้ skill ซ้ำอีกทีหนึ่งฮะเราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นอนุภาคแสงฮะและเคลื่อนที่ย้อนกลับมาที่จุด mark อย่างรวดเร็วครับที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมระหว่างที่เราอยู่ในสถานะเป็นอนุภาคแสงเนี่ยเราจะเป็นอมตะครับไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้โหมิติใหม่ของการเล่นเหมือนกันนะตัวเนี้ยบางคนเห็น skill นี้แล้วก็จินตนาการถึงอะไรรู้ไหมฮะจินตนาการถึง Tracer ในเกม Overwatch เลยใช่ไหมฮะโอ้การดีไซน์ทรงผมมีแอบคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
Doing a thing. Yeah, stupid should hurt.
skill ต่อไปมีชื่อว่า Light Speed ครับ เป็น skill ที่สามารถทำให้ Waylay เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วไม่ต่างจากตัวละครอย่าง Jett เลยทีเดียว เป็นการกดใช้งานและจะพุ่งออกไป 2 ครั้ง การพุ่งครั้งแรกของเธอฮะจะเป็นการพุ่งขึ้นบนครับ ส่วนการพุ่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปหาวิธีปรับใช้กันเอาเองเนี่ยอย่างในคลิปตัวเนี้ยเขาก็จะโชว์ให้เห็นนะว่าสามารถกระโดดข้ามกับดักของ Cypher ได้ด้วยนะ
Didn't want to join your friends, huh?
skill ที่ 3 ครับ Saturate ครับ Saturate หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือจุดอิ่มตัวใช่ไหม skill เนี้ยโอ้โหสั้นๆ ง่ายๆ อธิบายเข้าใจแป๊บเดียวแน่นอน มันจะเป็นการขว้าง orb แสงออกไปครับ แล้วก็จะระเบิดทันทีที่สัมผัสกับพื้นที่หรือว่าสัมผัสกับตัววัตถุบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ง่ายๆเลย ใครที่โดนไอ้ตัวระเบิดนี้เข้าไปครับ มันจะเป็นการ slow ให้ตัวละครเนี่ยทั้งเคลื่อนไหวช้าลงการใช้ skill แล้วก็การชัก เฮ้ยไม่ใช่ชักอย่างว่านะ ชักอาวุธออกมายิงก็จะเชื่องช้าลงตามไปด้วย พูดง่ายๆก็คือ slow ทั้งหมดว่างั้นเถอะ
Slowing them down.
ส่วน skill สุดท้ายหรือว่า ulti ของตัวละครนี้ครับจะมีชื่อว่า Convergent Path ครับแปลเป็นภาษาไทยว่าเส้นทางที่บรรจบกัน ความสามารถนี้เริ่มต้นจะเป็นการที่เราปล่อยพลังงานไปด้านหน้าฮะและถ้าตัวละครของเราเนี่ย Waylay ไปเหยียบเส้นทางที่เราปล่อยออกไป path ตัวนี้มันจะแผ่ขยายออกไปมากขึ้นฮะตัว Waylay ที่เหยียบจุดตรงนี้จะเร่งความเร็วให้ตัวเองอย่างมากขณะเดียวกันตรงข้ามนะถ้าศัตรูมาสัมผัสกับเส้นทางของ Waylay เนี่ยศัตรูก็จะโดน slow ทั้งการเคลื่อนที่และการใช้อาวุธต่างๆนานาเนี่ยโดน slow คนเดียวไม่ว่าฮะศัตรูมีโอกาสโดน slow เป็นหมู่คณะซะด้วยฮะ
Line them up! I'm going in!
ปิดท้ายกันด้วยบทสัมภาษณ์ของคุณจูนคูเอโวซึ่งเป็นนักออกแบบผู้รับผิดชอบตัวละครใหม่ตัวนี้แล้วกันฮะโอ้โหทำตัวมา OP เหลือเกินกับข้อคำถามที่บอกว่าเป้าหมายและแรงบันดาลใจเบื้องหลังการออกแบบตัวละครตัวนี้คืออะไรแกบอกว่าตั้งแต่ VALORANT เปิดตัวมาครับเรายังไม่เคยมี Duelist ที่เก่งในการยึดพื้นที่เลยครับซึ่งกลุ่มย่อยของ Duelist ตัวนี้ก็มีแค่ Jett และก็ Raze เท่านั้นเองซึ่ง2ตัวก็เป็นตัว meta ตลอดด้วยฮะสองตัวละครนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยของการจับทีมในการเล่นทุกระดับครับและก็ Riot เนี่ยอยากจะเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับการเล่นในรูปแบบนี้เข้ามาเพิ่มนะตอนที่ออกแบบการพุ่งตัวของ Waylay เนี่ยอยากจะผสมผสานความคิดสร้างสรรค์สำหรับการเคลื่อนที่และก็การที่มีแบบกระเป๋าระเบิดต่างๆของ Raze เนี่ยเอาไว้ด้วยกันสรุปง่ายๆก็คืออยากทำแบบใหม่เป็น Jett ผสม Raze ว่างั้นเถอะ และคอนเซปต์โดยทั่วไปครับ Waylay เนี่ยเธอจะมีความสามารถในการเล่นแบบรวดเร็วฉับไวกล้าได้กล้าเสียสร้างประโยชน์ให้เพื่อนร่วมทีมในการเล่นบุกอะเล่นรุกที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมผู้พัฒนาบอกว่า skill ของเธอเนี่ยจะมีความสามารถในการบุกที่สำคัญก็คือยึด site ได้และตัวเองเอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยครับและพอพี่ๆที่เขาเป็นนักข่าวครับไปสัมภาษณ์คนสร้างตัวละครเนี่ยนะฮะว่าเอ้ยคิดว่าตัวละครนี้จะส่งผลกระทบอะไรกับ meta เกมโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันไหมผู้สร้างก็บอกฮะว่า Waylay เนี่ยจริงๆจะมีหน้าที่เหมือนกับ Jett และก็ Raze เลยแต่จะมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันหน่อยครับแผนที่อย่าง Icebox และก็ Ascent เนี่ยซึ่งเป็นแผนที่ที่มีจุดติดตั้ง spike มีซอกมีมุมให้พุ่งตัวเป็นจำนวนมากเนี่ยก็เป็นแผนที่ที่ Waylay น่าจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะเราไม่ได้ออกแบบให้ Waylay มาแทนที่ Duelist ในปัจจุบันแต่มาเพื่อมอบทางเลือกใหม่ในการจัดทีมที่แตกต่างออกไป แน่นอนการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแทนตัวใดตัวหนึ่งฮะแต่ว่าเธอจะเล่นควบคู่ไปกับ Raze ได้เล่นพร้อมๆกันได้นะในแผนที่ที่บางทีเราเกิดอยากจะเล่นแบบ duelist คู่อ่ะเช่นโลตัสหรือ Split อะไรอย่างเงี้ยหรือจะเน้นแผนที่ลุยเดี่ยวซึ่งเธอเก่งอยู่แล้วผู้สร้างบอกว่ามาอย่างนี้นะคือแผนที่ที่เก่งก็คือ Ascent นั่นเองครับคือการเข้าทำบุกรวดเร็วฉับไวคิดเร็วทำเร็วเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการเล่น Waylay อย่างไรก็ตามแผนที่อย่าง Breeze และก็ Abyss เนี่ยเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างจะเปิดโล่งก็อาจจะทำให้ Waylay เล่นได้ยากขึ้นมาหน่อยโอ้โหแต่ดูตรงนี้นะผมว่าไม่ได้อวยตัวไทยนะโอเคอวยนิดหนึ่งอวยนิดหนึ่งอยู่ผมว่าตัวละครเนี้ย Waylay แม่งโกงว่ะแม่ง OP ว่ะและน่าจะเข้ากับทีมที่ชอบเล่นอะไรแบบลุกดุดัน W Gaming นี่แหละน่าจะมาว่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ